วิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เรื่องการหาค่านิพจน์พีชคณิต ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาค่า สามเอ็กซ์ บวกสี่ เมื่อ x เท่ากับสอง วิธีทำ สามเอ็กซ์ บวกสี่ ให้เราแทนค่า x ด้วยสอง ลงไปในโจทย์ สามเอ็กซ์ บวกสี่ ก็จะได้เป็น สาม คูณกับสอง บวกสี่ สาม คูณสอง ได้หก บวกด้วยสี่ หก บวกสี่ ก็ได้สิบ ตัวอย่างที่สอง จงหาค่า สาม คูณกับวงเล็บ x บวกห้า เมื่อแทนค่า x ด้วยสี่ x เท่ากับสี่ จากโจทย์ สาม คูณกับวงเล็บ x บวกห้า ให้เราแทนค่า x ด้วยสี่ ก็จะได้เป็น สาม วงเล็บใหญ่ แล้วก็ใส่วงเล็บเล็กตรงแทนค่า x ด้วยสี่ บวกด้วยห้า เราก็ทำการทำในวงเล็บ สี่ บวกห้า ก็จะได้เก้า เอานำสามไปคูณเก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ตัวอย่างที่สาม จงหาค่า สองเอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สามเอ็กซ์ บวกแปด เมื่อ x เท่ากับสี่ สองเอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สามเอ็กซ์ บวกแปด เราแทนค่า x ด้วยสี่ ก็จะได้เป็น สอง คูณกับสี่ ยกกำลังสอง ลบ สาม คูณสี่ บวกแปด ทำสี่ยกกำลังสอง สี่ยกกำลังยกกำลังสอง ก็คือสี่คูณสี่ ได้สิบหก ได้เป็นสองคูณกับสิบหก ลบด้วยสามคูณสี่ ตรงนี้ได้สิบสอง บวกแปด นำสองคูณกับสิบหก สิบหกคูณสอง ได้สามสิบสอง ลบสิบสอง แล้วก็บวกด้วยแปด สามสิบสอง ลบสิบสอง เหลือยี่สิบ สามสิบสอง ลบสิบสอง เหลือยี่สิบ บวกกับแปด ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สี่ จงหาค่า ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสามบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบ เมื่อ x เท่ากับ สาม วิธีทำ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบ แทนค่า x ด้วย สาม แทน x ด้วย สาม ก็จะได้เป็น ห้า คูณกับ สาม ยกกำลังสองบวกกับ สี่ คูณ สาม ลบ สิบ สาม ยกกำลังสองก็คือ สาม คูณ สาม ก็จะออกมาเป็น เก้า ก็เป็น ห้า คูณ เก้า ห้า คูณ เก้า และ สี่ คูณ สาม ก็ได้ สิบสอง ลบ สิบ ทำการคิด ห้า คูณ เก้า ก็จะได้เป็น เก้า อ่า เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า บวก สิบสอง และลบ สิบ นำ สิบสอง ไปลบ สิบ ก่อนเพื่อความง่าย สิบสอง ลบ สิบ เหลือ สอง แล้วไปบวกกับ สี่สิบห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด นั่นเอง งานครั้งที่หนึ่ง มีอยู่สองข้อ ข้อหนึ่ง จงหาค่า ห้า เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เมื่อ x เท่ากับ สอง แทนค่า x เป็น สอง ลงไปใน ห้า เอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะครับ ข้อสอง จงหาค่า สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เมื่อ x เท่ากับ สาม แทนค่า x ด้วย สาม ลงไปนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน สวัสดีครับ